สวัสดีค่ะ เกือบห้าทุ่มละ ย่าคนเดียวเนาะ ดูแลคนเดียวตั้งหลายจุด หลงวันว่าเขาให้เยี่ยมหลานวันไหน เป็นห่วงอากาศก็หนาวเย็นไม่รู้ว่าเซเว่นก็มสองเนาะ ดูแลตัวเองได้ก็ก็เท่าที่ดู แต่อาจจะยังแก้ไขปัญหาอะไรกับตัวเองยังไม่ได้ เช่น นอนกลางคืนหนาวเย็น จะห่มผ้าใส่เสื้อให้หนา บางทีก็จะเด็กเนาะมสองนอนก็จะถีบผ้าห่มออก ก็ไม่รู้ว่าที่โรงเรียนผู้รู้จะหนาวแค่ไหน แต่พรุ่งนี้แม่พิมพ์อะ ป้าพี่ตรงเขาจะไปก็จะเอาเสื้อไปฝาก เสื้อแขนยาวเนาะ แขนยาวที่คุณย่านอมให้มา คุณย่านอมให้มาเนาะ ก็ให้ไปแบ่งกันใส่กับกับอู เสื้อแขนยาวเนาะ นี่ อันนี้เสื้อแขนยาว แล้วก็มีเสื้อ เสื้อที่มันเป็นแขนยาวเลย แล้วก็มีอูฐ มีอูฐสองตัวเนาะ ลืมวันเพิ่งโทรหาแม่ตรงๆ ดึกแล้วด้วยก็เกรงใจเขา มีเสื้อแบบมีอูฐสองตัว เป็นคอกลมแขนยาว สี่ตัวเนาะ แบ่งกันใส่ สามตัว สี่ตัว สาม สามตัวได้อยู่แบ่งกันใส่เดี๋ยวจะไปหาเพิ่ม แต่ตัวเนี้ยมันมันเป็นแม็กแม็กก็จริง แต่แม็กมันก็ขาดเนาะ แต่ถามว่าเสื้อแขนยาวที่มันขาดอะแต่มันก็สร้างความอบอุ่นได้นะ วันหนึ่งหนูโตแล้วหนูเลือกได้แล้วหนูก็จัดสรรหาสิ่งที่มัน บางอย่างมันก็ไม่ต้องไม่ต้องเต็มรูปแบบหรอก แต่เราอยู่แบบตามแบบของเรา อยู่แค่อยู่ได้ไปก่อน แล้วก็มีโลชั่น โลชั่นที่มีอยู่แล้ว ที่มีอยู่แล้วเนาะ ย่าซื้อมาไว้นวดลูกค้า แล้วพี่เบนก็ขอโฟมล้างหน้าก็เอาอันเก่าของย่านี่แหละ ที่ใช้อยู่อะ เอาหลอดที่มันหนักหน่อยไปก็ ไม่ได้ซื้อใหม่เนาะ บางทีสตังค์ที่มันมันมีอยู่มันก็ใช้อย่างอื่น แต่วันนี้เว้นอาจจะยังไม่เข้าใจหรอก วันหนึ่งหนูก็จะเข้าใจว่าการที่เรา ก็ ถ้าหนูหาได้หนูก็ประหยัดเพื่อตัวเอง แต่ทุกวันนี้ย่าหาได้ย่าก็ไม่ได้ประหยัดเพื่อตัวเอง ย่าก็เอามาดูแลหลาน ก็เสื้อมันก็ขาดไม่เป็นไร มันก็เป็นเสื้อที่เขาให้มา เนี่ยขาดแต่มันก็ให้ความอบอุ่น มันก็ไม่ใช่เป็นปัญหานะ เออ อย่ามองคนที่หรู หรูกว่าเรา แต่มองคนที่เขาแย่กว่าเรา แล้วเราจะมีความสุข ไม่จำเป็นต้องกินหรูอยู่ดี แต่อยู่ให้ได้ อยู่ให้ได้ มันก็จะเป็นสไตล์ของเรา เดี๋ยวย่าจะหาเสื้อแขนยาวอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาออกหกโมงย่าก็จะไปตั้งแต่ ตีห้ากว่า โอเค แค่นี้นะเซเว่นรอเสื้อนะครับผม เดี๋ยวฝากป้าพี่ตรงไปให้